รู้ทันมิจฉาชีพ EP นี้เกี่ยวกับภัยหลอกลงทุน ด้วยกลอุบายหลอกรักออนไลน์ หรือ RomanceScam ซึ่งมิจฉาชีพมักจะใช้วิธีหาเหยื่อผ่านโซเชียลแพลตฟอร์ม และแอปหาคู่ด้วยโปรไฟล์สุดหรู โดยใช้ความรักความเชื่อใจเป็นเครื่องมือทำให้เหยื่อตายใจ หลอกเอาเงินก้อนโต บ้างก็อ้างว่าต้องไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลคนใกล้ชิด หรือเอาเงินไปช่วยธุรกิจที่ขาดสภาพคล่อง และที่พบบ่อยคือ เสนอโอกาสในการลงทุนพร้อมให้ผลตอบแทนที่สูง เช่น ชวนลงทุนในหุ้น ทองคำ หรือคริปโต ผ่านแพลตฟอร์มซื้อขายของปลอมที่หน้าตาเสมือนจริง แล้วให้โอนเงินเข้าบัญชีบุคคลธรรมดาหรือบัญชีม้า แรกๆเหยื่อก็จะเห็นกำไรที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง และถอนเงินออกมาได้บ้าง จึงลงเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่เมื่อเหยื่อเอะใจหรือต้องการถอนเงินที่มีออกมาทั้งหมด ก็อาจจะถูกให้ใส่เงินเพิ่ม หรือบ่ายเบี่ยงด้วยข้ออ้างต่างๆ นานา สุดท้ายเมื่อเหยื่อไม่ใส่เงินเพิ่ม เหยื่อก็จะติดต่อมิจฉาชีพที่เป็นคนรักไม่ได้ ถูกเชิดเงินทั้งหมด หายทั้งคน หายทั้งเงิน ซึ่งพฤติกรรมลวงให้รักหลอกเอาเงินในลักษณะนี้ นอกจากคำว่า RomanceScam ที่เราคุ้นเคยแล้ว ยังมีศัพท์อื่นที่เรามักจะได้ยินกัน เช่น Crypto Rom ที่มาจากคำว่า Cryptocurrency ผสมกับ Romance ที่เป็นการหลอกให้รักลวงให้ซื้อคริปโต หรือคำว่า Pig Butchering ที่หลอกให้รักในรูปแบบค่อยๆ ขุนหมูให้อ้วนเพื่อเชือด ดังนั้นก่อนที่จะลงทุนควรทำดังนี้ 1. อย่ารีบคิดรีบทำ ควรที่จะใช้เวลาไตร่ตรองให้ดี และปรึกษาคนในครอบครัวก่อน 2. ศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด ดูความสมเหตุสมผล จำเอาไว้ว่าผลตอบแทนสูงในเวลาสั้นๆ ไม่มีจริง 3. ฉุกคิด ตระหนักถึงความเสี่ยง และอย่าไว้ใจใครก็ตามที่พูดว่าการลงทุนไม่มีความเสี่ยง เพื่อป้องกันการถูกหลอกลงทุน โหลดแอปพลิเคชัน SEC Check First ตรวจเช็คข้อมูลเบื้องต้นว่าเป็นบุคคล บริษัท หรือผลิตภัณฑ์การลงทุน ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของก.ล.ต.หรือไม่ จากนั้นขอให้โทรไปสอบถามโดยตรงกับบริษัท หรือบุคคลที่ถูกแอบอ้างตัวจริงด้วยอีกครั้ง สำหรับกรณีหลอกลงทุน สามารถติดต่อขอคำแนะนำและสอบถามข้อมูลกับก.ล.ต.ได้ที่ สายด่วนแจ้งหลอกลงทุน โทร 1207กด22 หรือที่อีเมล scamalert@sec.or.th ก.ล.ต.จะประสานเพื่อแจ้งความและอายัดบัญชีกับศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ AOC สายด่วน 1441 ต่อไป จำเอาไว้ว่าถ้าไม่อยากเสียทั้งเงิน เสียทั้งใจ อย่าลืมไตร่ตรองให้ดีก่อนลงทุน ก.ล.ต.ดูแลตลาดทุนเพื่อให้คุณมั่นใจ